เรื่องสั้นจบในตอนรักที่ป้ายรถเมล์ ฝนโปรยปรายลงมาบนถนนยามเช้า อากาศเย็นชื้นจนเห็นไอจางๆลอยขึ้นจากพื้น ศศิตายืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์หมายเลขเจ็ดตามปกติ พร้อมร่มสีฟ้าอ่อนคันเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ขณะที่เธอกำลังไถมือถือเพลินๆ ก็มีคนมายืนข้างๆ พร้อมกับเสียงถอนหายใจเบาๆ ทำให้ศศิตาเหลือบมองเล็กน้อย เขาเป็นผู้ชายวัยทำงาน แต่งตัวเรียบร้อย เสื้อนอกสีกรมยังเปียกละอองฝน ผมหน้าม้าตกลงมาปิดตาข้างหนึ่งเหมือนเพิ่งวิ่งมา ฝนตกทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้ เขาพูดขึ้นทำให้เธอรู้สึกแปลกใจที่เขาชวนคุย เพราะก่อนหน้านี้เคยเจอกันบ่อยแต่ไม่เคยพูดกันเลย ใช่ค่ะ เมื่อวานก็ตกแบบนี้ ศศิตาตอบไปยิ้มๆ เราไม่ได้พูดอะไรกันมากกว่านั้น เพราะรถเมล์สายที่เขารอก็มาถึงก่อน เธอมองเขาขึ้นรถไปแล้วกลับมาเลื่อนดูมือถือเหมือนเดิม หลังจากวันนั้น ภพพลเริ่มพูดกับศศิตาบ่อยขึ้น บางวันก็แค่พยักหน้าให้กัน บางวันเขาก็ยิ้มทักทาย จนวันหนึ่งขณะที่กำลังติดฝนหนักที่ป้ายรถเมล์โดยไม่มีร่ม เขาก็กางร่มของตัวเองแล้วขยับมายืนข้างๆ ลืมร่มเหรอครับวันนี้ ใช่ค่ะ ตอนออกจากบ้านรีบมากเลยลืม ไม่รังเกียจใช่ไหมครับ ศศิตาชะงักไปนิดหน่อยก่อนที่เขาจะเขยิบเดินมาชิดขึ้น ทำให้ทั้งสองคนต้องใช้ร่มร่วมกัน มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่กลับรู้สึกว่าฝนที่ตกอยู่รอบตัวไม่ได้เย็นเหมือนเคย ทั้งสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้น คุยกันเรื่องงาน เรื่องหนังที่ชอบดู จนวันหนึ่งภพพลถามขึ้นมาว่า สนใจลองนั่งรถเมล์อีกสายไปด้วยกันดูไหมครับ ทำไมเหรือคะ เพราะผมว่าบางทีเส้นทางใหม่ๆอาจจะพาเราไปเจออะไรดีๆก็ได้ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง มองรอยยิ้มอ่อนโยนของเขา แล้วตัดสินใจพยักหน้ารับ วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ศศิตาไม่ได้ขึ้นรถเมล์สายเดิม แต่กลับรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่อาจพาไปพบเรื่องราวที่อบอุ่นกว่านี้ก็ได้ หลังจากวันนั้นศศิตาเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ เส้นทางการเดินทางที่คุ้นเคยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่การไปทำงานอีกต่อไป ทุกเช้าที่มีฝนตก เธอเริ่มเฝ้ารอให้พบกับเขา คนที่ทำให้ฝนในวันนั้นดูไม่หนาวเย็นอย่างที่เคยเป็น การนั่งรถเมล์สายใหม่ร่วมกับภพพล กลายเป็นกิจวัตรเล็กๆ ที่ศศิตาเริ่มชอบมากขึ้น ทั้งสองคนคุยกันเกี่ยวกับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่นเพลงที่ฟังระหว่างทาง หรือข่าวสั้นๆ จากโลกออนไลน์ แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกว่า เวลาที่ใช้ไปในทุกๆวันมันมีความหมายมากขึ้น วันหนึ่งขณะที่รถเมล์กำลังเคลื่อนตัวไปบนถนนที่คุ้นเคย ศศิตาก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง สายตาของเธอไปสะดุดกับท่าทางของภพพลที่นั่งข้างๆเธอขณะที่เขาหัวเราะเบาๆ จากการพูดถึงเรื่องราวขำขันที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน วันนี้เขาดูสดใสเป็นพิเศษ คุณรู้ไหมครับ ผมคิดว่าฝนทำให้เราคุยกันมากขึ้น เขาพูดด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ศศิตามองเขาด้วยแววตาละมุน แม้จะเคยคิดว่าฝนเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ แต่วันนี้มันกลับเป็นสัญญาณของความอบอุ่นที่ค่อยๆลึกซึ้งขึ้นในใจ แล้วคุณคิดว่าเส้นทางนี้จะพาเราไปที่ไหนเหรอคะ เธอถามด้วยเสียงที่นุ่มนวล ภพพลหันมามองด้วยรอยยิ้มสดใสก่อนตอบว่า ผมไม่รู้หรอกครับ แต่คิดว่ามันน่าจะพาเราไปเจอเรื่องดีๆที่ไม่เคยคาดคิดไว้ วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบๆ จนศศิตาเริ่มรู้สึกว่าการเดินทางร่วมกับภพพลทุกวันกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถขาดได้ ทุกเช้าเธอจะเฝ้ารอให้ถึงป้ายรถเมล์ก่อนเวลาเพื่อที่จะได้เจอเขา ไม่ใช่แค่เพราะฝนตก แต่เพราะบางครั้งการเริ่มต้นวันด้วยรอยยิ้มของเขากลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกดี ท่ามกลางความอบอุ่นนั้นก็เริ่มมีปัญหาที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ เช่นการที่ภพพลเริ่มเลื่อนเวลามาเล็กน้อยในบางวัน และศศิตาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาหลบตาเธอบ้างในบางครั้ง พฤติกรรมแปลกๆนี้ทำให้ศศิตารู้สึกไม่สบายใจและเริ่มตั้งคำถามขึ้นในใจหลายๆอย่าง วันหนึ่งหลังจากการเดินทางที่ดูเหมือนจะเป็นปกติ ภพพลไม่พูดอะไรเลยตลอดเส้นทาง เขานั่งนิ่งเงียบๆอยู่ข้างๆ และเธอก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเขามีสีหน้าเครียดกว่าทุกวัน คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ศศิตาถามด้วยความห่วงใยขณะรถเมล์เริ่มเคลื่อนตัวไปบนถนน ภพพลยิ้มออกมาแต่ก็เป็นรอยยิ้มที่ดูฝืนๆ ไม่มีอะไรครับ แค่งานมันยุ่งหน่อย เขาตอบด้วยเสียงเบาๆ ศศิตากลับมาคิดถึงเรื่องราวในช่วงที่ผ่านมา เธอเริ่มรู้สึกว่าเธออาจจะคาดหวังอะไรบางอย่างจากเขามากเกินไป แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอไม่อยากทำให้เขารู้สึกกดดัน สองวันต่อมาศศิตาเห็นภพพลที่ป้ายรถเมล์อีกครั้ง เขายืนเงียบๆ แต่คราวนี้ศศิตาตัดสินใจเดินเข้าไปหาด้วยใจที่ไม่แน่ใจว่าเขาจะตอบสนองยังไง ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากพูดกับฉัน ฉันพร้อมรับฟังนะคะ เธอพูดเบาๆ ภพพลหันมามองศศิตาแล้วถอนหายใจหนักๆ ก่อนที่จะยิ้มออกมา ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรู้สึกแปลกๆ ช่วงนี้ผมมีปัญหาที่ต้องจัดการ แต่ไม่ได้อยากทำให้คุณรู้สึกแบบนี้เลยจริงๆ ศศิตาแค่ยิ้ม ฉันแค่ห่วงเท่านั้นเอง เธอพูดแล้วก็เพิ่มคำเบาๆอีกว่า ถ้ามีอะไรที่ช่วยได้ บอกมาเถอะนะคะ ภพพลพยักหน้ารับ รู้สึกขอบคุณที่เธอเข้าใจเขา แล้ววันถัดไปทั้งสองก็กลับมาเดินทางด้วยกันเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีบางสิ่งที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทั่วไป หรือการนั่งรถร่วมกันในเส้นทางเดียวกัน แต่มันคือการเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น เข้าใจความรู้สึกและความห่วงใยที่แต่ละคนมีให้กันและกัน ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ศศิตาเริ่มรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการพูดคุยทุกวันเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังเกิดจากการยอมรับในความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละฝ่าย และการสนับสนุนซึ่งกันและกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก จนวันหนึ่งเมื่อฝนตกหนักอีกครั้ง ภพพลก็ยังยื่นร่มให้ศศิตาเช่นเคย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพราะความสุภาพ แต่เขายิ้มและพูดว่า บางทีเส้นทางที่เราเดินทางมา มันพาเรามาถึงที่ดีๆแล้วก็ได้นะครับ ศศิตามองเขาด้วยรอยยิ้มหวานๆ พร้อมกับพยักหน้า ฉันเชื่อแล้วค่ะ จากนั้นพวกเขาก็เดินไปด้วยกัน ร่วมฝ่าฟันไปในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะนำไปสู่ที่ใด แต่ศศิตารู้ดีว่าอย่างน้อยในตอนนี้ ทั้งเธอและเขาก็มีความสุขร่วมกันในทุกๆก้าวที่ก้าวไป จบบริบูรณ์